สำหรับ iPhone นะครับ วิธีการรับบัตร We Fight COVID สิบเก้า เพื่อเก็บใช้งานบนโทรศัพท์มือถือเนี่ย ทำได้ง่ายและรวดเร็วนะครับ สำหรับผู้ใช้ครั้งแรกเนี่ยจะยังไม่เคยใช้งานมาก่อน แปลว่าจะยังไม่มีบัตรนะครับ เมื่อยังไม่มีบัตรเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องทำนะครับก็คือลงทะเบียนดาวน์โหลดบัตรของตัวเองก่อน เมื่อผู้ใช้งานนะครับ พบกับ ป้ายสแกนเพื่อเช็คอินของ We Fight COVID สิบเก้า นะครับ ผู้ใช้ iPhone สามารถเปิดกล้องนะครับ และทำการสแกนนะครับ ที่ คิว อาร์ Code ทุกที่เลยนะครับ ที่ไหนก็ได้ที่เป็น คิว อาร์ Code ของระบบ เพื่อพบกับหน้าจอนี้นะครับ หน้าจอนี้เป็นหน้าจอที่อธิบายว่า คิว อาร์ Code นี้สามารถ เช็คอินได้ผ่านบัตร We Fight COVID สิบเก้า นะครับ ซึ่งในกรณีที่ ผมกำลังสาธิตอยู่นี้คือยังไม่มีบัตรนะครับ หมายความว่าเราจะตกอยู่ในกลุ่มที่ต้องลงทะเบียนเพื่อรับบัตรดิจิตอลก่อน นะครับ ในการนี้ผมขออนุญาตกดที่ปุ่มลงทะเบียนนะครับ หลังจากที่กดปุ่มลงทะเบียนนะครับ เบราว์เซอร์จะแสดงหน้าแบบฟอร์มลงทะเบียน ขอให้ ผู้ใช้งาน แจ้งชื่อนะครับ แล้วก็เบอร์โทรที่เป็นข้อมูลจริง และสามารถใช้ติดต่อได้จริงนะครับ ในส่วนของเบอร์มือถือเองนะครับ ระบบจะมีการเตือนนะครับ ให้ทราบว่าข้อมูลที่ขอมานี้นะครับ จะถูกใช้งาน ในกรณีฉุกเฉินหรือในกรณีที่มีความจำเป็นเร่งด่วน ทางสาธารณสุขเท่านั้นนะครับ ขอให้กดตกลงนะครับ เพื่อรับทราบ และในส่วนถัดมาก็กรอกเลขนะครับ เมื่อกรอกเสร็จนะครับ ขอให้ยอมรับเงื่อนไขการให้บริการนะครับ หลังจากที่ยืนยันการลงทะเบียนนะครับ ระบบ จะบันทึกข้อมูลและสร้างบัตรดิจิตอลส่วนตัวให้ท่านนะครับ บัตรใบนี้จะเป็นของท่านเพียงคนเดียวนะครับ สามารถกดเพิ่มนะครับ เพื่อเริ่มขั้นตอนการดาวน์โหลด ซึ่งตัวบัตรเองเนี่ยระบบจะสร้างสร้างให้แล้วก็ส่งตัวอย่างมา ผู้ใช้งานต้องกด Add หรือเพิ่มบัตรเพื่อเก็บบัตรนะครับ หลังจากที่กดดาวน์โหลดนะครับ ตัวบัตรจะแสดงขึ้นมา ขอให้กดปุ่ม Add ที่มุมบนขวา นะครับ หลังจากที่ Add บัตรเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าเบราว์เซอร์จะแสดงลิงก์เพื่อเปิด Wallet App ได้ทันทีนะครับ เมื่อเปิด Wallet App ขึ้นมานะครับ ท่านจะพบบัตร We Fight COVID สิบเก้า นะครับ เก็บอยู่ใบแรกสุดด้านบนนะครับ ในกรณีที่ท่านยังไม่มีใบอื่นๆเลย ท่านจะเห็นใบเดียว เอ่อ เต็มจอเลย สามารถเริ่มใช้งานได้ทันที แต่ในกรณีที่มีบัตรอยู่ในแอปอยู่แล้ว จำเป็นจะต้องเลือกนะครับ ให้แตะที่หัวบัตร We Fight COVID นะครับ เพื่อขยายบัตรขึ้นมา และสังเกตด้านบนขวามือนะครับ จะมีปุ่มเมนูจุดสามจุดนะครับ ให้แตะนะครับ ในส่วนของจุดสามจุดนี้เองนะครับ จะเป็นตัวเมนูของบัตรด้านหลังนะฮะ ด้านหลังบัตรเองจะมีฟังก์ชันหลักๆ ก็คือในส่วนของการสแกนเพื่อเช็คอินบันทึกการเข้าออกสถานที่ด้วย คิว อาร์ Code และส่วนที่สองก็คือฟังก์ชันการจัดการร้านค้านะครับ ในกรณีที่ผู้ถือบัตร จำเป็นต้องดูแลธุรกิจสถานที่นะครับ สามารถที่จะสร้างระบบตรงนี้ได้นะครับ วิธีการสร้าง นะครับ ให้กดที่ลิงก์จัดการร้านค้านะครับ ระบบจะพาท่านมาที่หน้าลงทะเบียนใช้งานระบบร้านค้าครั้งแรกนะครับ อันนี้เป็นชื่อของผมนะครับ เนื่องจาก การใช้งานระบบร้านค้าเนี่ย จะต้องมีตัวบุคคลที่ รับผิดชอบดูแลสถานที่นะครับ แล้วก็รับการติดต่อในกรณีที่ มีผู้ป่วยเข้าข่ายเข้ามาใช้บริการในสถานที่และจำเป็นต้องทำความสะอาดฆ่าเชื้อเพื่อลดโอกาสในการส่งต่อนะครับ ในแบบฟอร์มนี้เราจะขออีเมลนะครับ เพื่อให้ระบบสามารถที่จะส่ง รายละเอียดต่างๆ รวมถึงตัวป้าย คิว อาร์ สำหรับให้ สั่งพิมพ์แล้วก็นำไปติดแสดงไว้ที่หน้าสถานที่นะครับ ขอให้กรอก อีเมลนะครับ หลังจากนั้นกดยืนยันการส่งข้อมูลนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบหน้าหลักจะสามารถเริ่มสร้างจุดเช็คอินได้ทันทีนะครับ เพื่อความชัดเจนนะครับ การสร้างจุดเช็คอินทุกครั้งระบบจะเตือนว่าผู้ดูแลจุดเช็คอินจุดนี้ที่กำลังสร้างอยู่คือผมนะครับ หรือเจ้าของบัตรท่านนี้นะครับ หลังจากที่กรอกเอ่อชื่อนะครับ แล้วก็จังหวัดอำเภอตำบลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบจะขอให้ท่าน ระบุ ตำแหน่งที่ตั้งของร้านหรือของสถานที่นะครับ ในกรณีนี้เนี่ยขอให้ เลือก ซูมเข้ามาที่แผนที่ได้เลยนะครับ หรือหากท่านอยู่ณสถานที่นั้นที่ท่านจะสร้างจุดเช็คอินให้ ท่านสามารถกดปุ่มสีเหลืองด้านบนขวาของแผนที่นะครับ ที่เขียนว่า Get Current ในภาพนี้นะครับ เพื่อ เอ่อให้ ตัวแผนที่เนี่ยสามารถดึงข้อมูลตำแหน่งที่ตั้งของท่านที่สมาร์ทโฟนเครื่องนี้นะครับ ได้เลย ในกรณีนี้นี่เป็น ที่อยู่ของผมนะครับ ก็แผนที่จะเด้งมาที่ตำแหน่งที่ตั้งได้เลย ท่านสามารถที่จะซูมอินเข้ามานะครับ เพื่อ แก้ไขตำแหน่งนะครับ โดยการใช้ สอง นิ้วแล้วก็แตะ ด้วย หนึ่ง นิ้วนะครับ ตัวพินสีแดงนี้จะเป็นตัวที่ยืนยันตำแหน่งที่ตั้งนะครับ หลังจากที่เสร็จเรียบร้อยแล้วกดบันทึกข้อมูลนะครับ แล้วก็ยืนยันความถูกต้องของข้อมูลทั้งหมดนะครับ หลังจากที่เสร็จเรียบร้อยทุกขั้นตอนนะครับ รายละเอียดของจุดเช็คอินที่เพิ่งสร้างเสร็จนี้จะถูกแสดงขึ้นมานะครับ ท่านสามารถแตะที่ปุ่มดาวน์โหลดนะครับ เพื่อดาวน์โหลดภาพ ป้ายสำหรับติดตั้งที่หน้าร้านค้าได้เลยนะครับ ตัวป้ายเองจะถูกสร้างมานะครับ แล้วก็ส่งให้ท่าน ในรูปแบบของภาพนะครับ ที่สามารถสั่งตีพิมพ์ได้เลย นะครับ และพร้อมกันเนี่ยระบบก็จะส่งการยืนยันการสร้างสถานที่นะครับ ไปที่อีเมลที่ท่านลงทะเบียนเอาไว้นะครับ ในเคสนี้ ก็สามารถเริ่มใช้งานได้เลย ตัวจุดเช็คอินสามารถ เริ่มให้ ลูกค้าสแกนบันทึกได้เลยนะครับ ในส่วนของแท็บที่สองนะครับ สถิติทั้งหมดนะครับ เมื่อมีการเช็คอินนะครับ ตัวระบบเองสามารถที่จะรายงานยอดผู้เช็คอินย้อนหลัง เจ็ด วันล่าสุดได้นะครับ และในแท็บสุดท้าย Location ก็เป็นการยืนยันตำแหน่งที่ตั้งของร้านค้าที่ท่านสร้างไว้นะครับ เมื่อกดลูกศร ด้านบนซ้ายเพื่อย้อนหลังออกมาเนี่ยท่านจะพบว่าจุดเช็คอินใหม่ที่สร้างไว้อยู่ในรายชื่อนะครับ และในลำดับถัดไปนะครับ ตัวระบบ ที่สร้างไว้นะครับ ตัวบัตรพร้อมใช้งานแล้ว เมื่อเอ่อผู้ใช้งานต้องการที่จะบันทึกการเดินทางหรือเช็คอินด้วย คิว อาร์ Code นะครับ ขอให้ ผู้ใช้งานนะครับ แตะที่บัตรนะครับในแอป Wallet และเปิดเมนูด้วยปุ่มจุดสามจุดเหมือนเดิมนะครับ เลื่อนลงมาที่ลิงก์สแกนเพื่อเช็คอินด้วย คิว อาร์ นะครับ ตัวระบบเองจะเปิดเข้ามาและขอใช้กล้องถ่ายรูปนะครับ ขอให้กดยอมรับนะครับและอนุญาตนะครับ หลังจากที่ เปิดกล้องแล้วเนี่ยครับ ใช้มือถือส่องไปที่ คิว อาร์ Code ได้ทันทีนะครับ คิว อาร์ Code อันนี้เป็นร้านที่สร้างไว้แล้วนะครับ เราสามารถเลือกยืนยันการสแกนเช็คอินได้เลยนะครับ เมื่อเช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วจะมีเครื่องหมายติ๊กถูกแสดงเอาไว้นะครับ เป็นการยืนยันนะครับ และ สถานที่ที่เราเช็คอินล่าสุดก็จะอยู่ในประวัติการเช็คอินทันทีนะครับ เรียบร้อยครับ ในส่วนนี้การใช้งาน